สวัสดีครับ วันนี้มา เบิ่งการถอด ปั๊มไฮดรอลิกรถคีบนะครับ เบิ่งย่อยเพลาปั๊ม ว่ามันเชื่อมเข้าหม้องใดนะครับ ปั๊มมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มีน็อตสี่ตัว ฝั่งละสองจะมีเกียร์ฝากนะครับ มันเป็นแปลงแปลง ปั๊มในแปลงเป็นปั๊มนอกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกมันใหญ่ เพื่อเลยเฮ็ดเกียร์ฝากทดกำลังปั๊มลงนะครับให้มัน balance กับกระบอกไฮดรอลิกยกนะครับมันไม่ได้แตก ก็จะมีย่อยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเป็นช็อตนะครับ ย่อยปั่น ปั่นปั๊มนะครับมาจากหน้าเครื่อง แต่ว่าปั๊มตัวนี้มันจะมีการ ดัดแปลงนะครับอิเซกิ ก็คือ ต้องยกแท่น ยกแท่นขึ้นอีกนะครับ ยกแท่นขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง นะครับใส่บูทห้องแท่นแท่น หม้อน้ำแท่นหม้อน้ำแท่นแบตนะครับ ต้องยกขึ้นอีกนะครับ ยกขึ้นอีก เพื่อว่าหลบหลบเพลานะครับ หลบเพลาปั่นไฮดรอลิก ข้างในนะครับมืดมืดแน่หน่อยนะครับ เพลานะครับ มันต้องตัด มันต้องตัดข้าน ข้านยึด ข้านยึดแท่น แท่น เครื่องข้างในนะครับ แผ่นหนึ่งตัดออกนะครับ บ่เห็น ยึดเป็นข้านขวาง แท่นขวางนะครับตัวหนึ่ง นี่นะครับ หน้าเครื่องนะครับ มันแคบ จักหน่อยนะครับผม เป็นเพลาซุปธรรมดาบ่มีตุ๊กตาบ่มีอย่างนะครับ ก็คือเป็นเพลาเป็นเหล็กแกนเหล็ก เฮ็ดเฟืองซุปเข้าตรงๆเลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดตุ๊กตาอย่างนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวถอดก่อนครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ก็มีมันต้องตัดใบพัดน้ำนะครับ ใบพัดหม้อน้ำ นะครับใบพัดหม้อน้ำตัดออกนะครับ เพราะว่าเขายกแท่นหม้อน้ำขึ้น ยกแท่นหม้อน้ำขึ้นนะครับเขาต้องตัดใบพัด นะครับ ใบพัดพัดลม ใบพัดตัดนะครับ พอเขายกขึ้นตัวข้างล่างนะครับ มันจะติดใบพัด เขาต้องตัดหลีกเลี่ยงการตัดใบพัดนะครับ ตัดใบพัดออกขึ้นมามันจะ บนมันจะสูงครับ ข้างล่างนี่ชิด นะครับข้างล่างนี่ชิดนะครับ เดี๋ยวถอดสีรีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงครับ ต่อนะครับ ถอดปั๊มออกแล้วนะครับ คือ มีสีหูนะครับ อันนี้คือหูยึด คานใบดันนะครับ แต่อันนี้คือหู สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพลาย่อยนะครับ เห็นบ่น้อ นี่นะครับผม ตรงตรงไปเลยครับ ไปสูบใส่กับ แต่ว่าบากนี่นะครับในบาก บากเป็นร่องนะครับ บากออกเป็นร่อง แล้วก็เล่งตรงนะครับ ไปหาเฟืองเพลาทั้งหน้านะครับ ทั้งในผู้เห็นบ่ นะครับ ย่อยกับมีสำเนียงนะครับ เป็น เพลาทั้งใน สองทางนะครับคือกัน คือกันเลยนะครับนี่ สำเร็จนะครับ นี่ครับข้างในก็เป็น ครับเป็นหูเข้าไปเลยครับ โอ้อาจจะสั้นๆแน่นะครับเด้อมันถ่ายยากอีหลี นะครับ แต่ว่า อิเซกิ เพิ่นบ่มีตัวนี้มาให้นะครับ อ้าวบังเดี๋ยวนะครับ อิเซกิเพิ่นบ่มีเพลา เพลาเฟืองหน้าเครื่องมาให้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ด ร่องมาให้เพื่อที่เฮาสิเจาะ นะครับเจาะน็อตแล้วก็ตาบเกลียวตรงมะเลหน้าเพลาหน้ามะเลหน้าเครื่องนี่นะครับ แล้วเฮาก็ มันสิมี ซุบเข้าไปนะครับ ซุบเข้าไปแล้วก็เจาะน็อตสามตัวขันเข้าไปติดเลยนะครับ ซึ่งคูโบต้าเพิ่นมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องยกครับยกแท่น หม้อน้ำแท่นแบตขึ้นนะครับนี่ นิ้วประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ตัดใบพัด ครับทุกอย่างตำแหน่งก็สำคัญแหละครับ แค่ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ